เรียน ผู้บัญชาการกองพลรบพิเศษที่ 1 กรมรบพิเศษที่ 5 ขออนุญาตบรรยายสรุปผลการปฏิบัติประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2563 เพื่อกรุณาทราบ ดังนี้ การพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ จัดกำลังพลจำนวน 6 นาย เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตร วางพวงมาลา และจุดเทียนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ณ ศูนย์แสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธี และจัดกำลังพลจำนวน 10 นาย เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล ถวายเป็นพระราชกุศล ครบรอบ 4 ปี วันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ 9 ณ วัดท่ากระดาษ ตำบลฟ้าห้าม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีพลตรีสืบสกุลบัวระวงศ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 เป็นประธานในพิธี จัดกำลังพลจำนวน 5 นาย ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและวางพานพุ่ม เนื่องในวาระครบรอบ 120 ปี วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ณ ศูนย์แสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธี และจัดกำลังพลเข้าร่วมพิธีสืบชะตาหลวง ทำบุญครบ 19 ปี โรงเรียนศรีสังวาล พิธีถวายราชสักการะและวางพานพุ่ม เพื่อถวายเป็นราชสักการะและรำลึกถึงดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธี จัดกำลังพลจำนวน 6 นาย ร่วมพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสดุดี หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราช รัชกาลที่ 5 เนื่องในวันปิยมหาราช ณ ศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธี ผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่ 5 พร้อมด้วยกำลังพลนายทหาร และสมาชิกชมรมแม่บ้านกรมรบพิเศษที่ 5 ร่วมเฝ้ารับส่งเสด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวโรกาสเสด็จราชดำเนิน ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดแม่ฮ่องสอน ณ ท่าอากาศยานทหาร กองบินที่ 41 จังหวัดเชียงใหม่ ผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่ 5 พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสากรมรบพิเศษที่ 5 จำนวน 50 นาย ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ พัฒนาถนนเลียบคันคลองชลประทาน ร่วมกับหน่วยราชการภาครัฐ เอกชน และประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ บริเวณหน้าสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธาน การปฏิบัติงานด้านกำลังพล สถานภาพกำลังพลคงเหลือปฏิบัติงานณที่ตั้งหน่วยจำนวน 295 นาย แยกเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตรจำนวน 36 นาย และนายทหารชั้นประทวนจำนวน 259 นาย คิดเป็นร้อยละ 46.09 ของอัตราบรรจุจริง ปัจจุบันมีกำลังพลของหน่วยที่ยังไม่สำเร็จหลักสูตรการรบแบบจู่โจมจำนวน 13 นาย และไม่สำเร็จหลักสูตรส่งทางอากาศจำนวน 1 นาย และไม่สำเร็จทั้ง2หลักสูตรจำนวน 15 นาย รวมทั้งสิ้นจำนวน 29 นาย ซึ่งปัจจุบันหน่วยได้ส่งกำลังพลเข้ารับการปรับพื้นฐานณโรงเรียนสงครามพิเศษ ศูนย์สงครามพิเศษจำนวน 24 นาย จัดกำลังพลและครอบครัวร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2563 ณ วัดป่าน้ำริน และวัดท่าไคร้ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่ 5 ได้กรุณามอบรางวัลให้กับกำลังพลที่ทดสอบสมรรถภาพร่างกายวงรอบกองทัพบก ประจำปี 2563 ได้ 100% ทั้ง2ครั้ง ณ กองบังคับการกรมรบพิเศษที่ 5 โดยมีกำลังพลได้รับรางวัลจำนวนทั้งสิ้น 3 นาย จัดกำลังพลจำนวน 20 นาย เข้าร่วมพิธีทอดถวายผ้ากฐิน ประจำปีพุทธศักราช 2563 โดยมีพลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์ แม่ทัพภาคที่ 3 เป็นตัวแทนพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ณ วัดพระพุทธบาทสี่รอย อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ จัดกำลังพลจำนวน 40 นาย เข้าร่วมพิธีทอดถวายกฐินสามัคคี ณ วัดละทิวัน ตำบลริมใต้ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ และวัดป่านาบุญ ตำบลแม่แตง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ กรมจเรทหารบก จัดชุดตรวจ ทำการตรวจแนะนำและสาธิตการตรวจกิจการทั่วไป ให้กับหน่วยทหารในพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 จำนวน 17 หน่วย ณ แหล่งชุมนุมนักรบพิเศษค่ายขุนเนน โดยมีกองพันรบพิเศษที่ 2 เป็นหน่วยรับการตรวจสาธิต ทั้งนี้ หน่วยได้ดำเนินการตรวจคัดกรองกำลังพลจากหน่วยต่างๆ จำนวน 300 นาย ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จัดพิธีอำลาผู้บังคับบัญชา และมอบใบประกาศเกียรติคุณ และโล่ดีเด่น ให้กับทหารกองประจำการที่ปลดประจำการในวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ณ แหล่งชุมนุมนักรบพิเศษค่ายขุนเนน โดยมีผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่ 5 เป็นประธาน การปฏิบัติงานด้านการข่าว กรมรบพิเศษที่ 5 และหน่วยขึ้นตรง ทำการตรวจสอบการลงทะเบียนระบบ QR Code ของกำลังพล ที่จะใช้แทนบัตรผ่านเข้าออกค่าย ผลการตรวจสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทำการตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะของกำลังพลนายทหารชั้นสัญญาบัตร นายทหารชั้นประทวน และทหารกองประจำการในสังกัดกรมรบพิเศษที่ 5 จำนวน 83 นาย ผลการตรวจไม่พบสารเสพติดแต่อย่างใด การปฏิบัติงานด้านยุทธการ ทำการฝึกตามหน้าที่และหลักพื้นฐานการปฏิบัติการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ 2564 ปัจจุบันอยู่ในห้วงการฝึกภาคที่ตั้ง โดยทำการฝึกทั้งหมด 5 ชกท ได้แก่ ชกทนายสิบยุทธการและการข่าว ชกทนายสิบอาวุธ ชกทพนักงานวิทยุ ชกทนายสิบพยาบาล ชกทนายสิบการช่างและทำลาย กองร้อยรบพิเศษเตรียมพร้อมกรมรบพิเศษที่ 5 เตรียมความพร้อมรับการตรวจสอบจากคณะกรรมการตรวจสอบประเมินผล กองร้อยรบพิเศษเตรียมพร้อม กองพลรบพิเศษที่ 1 โดยทำการฝึกตามหน้าที่และหลักพื้นฐานการปฏิบัติการพิเศษ และฝึกเดินเร่งรีบประกอบเครื่องสนาม ทำการฝึกสิ่งอุปกรณ์ประเภท 5 รายการพิเศษ ระเบิดอากาศเชื้อเพลิง โดยทำการศึกษาเกี่ยวกับขีปนาวุธ ข้อมูลทางเทคนิค และโครงสร้างระบบอาวุธ จรวดสังหารบุคคลและทำลายที่มั่นด้วยแรงอัดอากาศ ณ กองคลังแสง กรมสรรพาวุธทหารบก จังหวัดลพบุรี และทำการฝึกยิง ณ สนามทราบระยะศูนย์สงครามพิเศษ ทำการฝึกเดินเร่งรีบประกอบเครื่องสนาม ระยะทาง 10 กิโลเมตร ประจำเดือนตุลาคม โดยมีกำลังพลเข้ารับการฝึกจำนวน 160 นาย โดยจัดการเดินเป็น 3 ตอนการเดิน กองร้อยรบพิเศษเตรียมพร้อม กองร้อยกองบังคับการ และ 6 ชุดปฏิบัติการพิเศษ และหน่วยปกติ เพื่อเตรียมการทดสอบกองร้อยรบพิเศษเตรียมพร้อม ที่จะทำการทดสอบในเรื่องกิจเฉพาะ การเดินทางไกล และพัฒนาสมรรถภาพร่างกายของกำลังพล เพื่อให้มีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้เส้นทางภายในกรมรบพิเศษที่ 5 และพื้นที่กองพลทหารราบที่ 7 ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จัดกิจกรรมต้อนรับครอบครัวและญาติทหารใหม่ รุ่นปี 2563 ผลัดที่ 2 ในโอกาสนี้ ผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่ 5 ได้พบปะครอบครัวและญาติทหารใหม่ และนำครอบครัวและญาติทหารใหม่ เข้าเยี่ยมชมที่พัก สถานที่ฝึก โรงประกอบเลี้ยง สถานที่ออกกำลังกาย สถานที่สันทนาการ และการรักษาพยาบาลภายในหน่วยฝึกทหารใหม่กรมรบพิเศษที่ 5 จากการประเมินผลของญาติทหารใหม่ มีความพึงพอใจในการเตรียมการของหน่วย อยู่ในเกณฑ์ที่ดี หลังจากนั้นได้ทำการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดทหารใหม่ พบสารเสพติดในปัสสาวะจำนวน 6 นาย และเคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจำนวน 17 นาย รายละเอียดตามภาพฉาย การฝึกทหารใหม่ รุ่นปี 2563 ผลัดที่ 2 ในห้วงสัปดาห์แรก เป็นการปรับสภาพจากบุคคลพลเรือนให้มีบุคลิกทางทหาร โดยการเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกาย และทำการฝึกบุคคลเบื้องต้น รองผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่ 5 เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกทหารใหม่ รุ่นปี 2563 ผลัดที่ 2 ในโอกาสนี้ รองผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่ 5 ได้มอบธงประจำรุ่น พร้อมกล่าวให้โอวาทและให้กำลังใจแก่ทหารใหม่ ณ แท่นพิธีกรมรบพิเศษที่ 5 การปฏิบัติงานด้านส่งกำลังบำรุง การก่อสร้างบ้านพักนายทหารชั้นประทวน ของกองพันรบพิเศษที่ 1 กรมรบพิเศษที่ 5 ห่วงตั้งแต่ 27 สิงหาคม 63 ถึง 23 พฤษภาคม 64 ปัจจุบันอยู่ในห้วงการติดตั้งแบบคานรองพื้นชั้นที่ 2 ความคืบหน้างานประมาณ10%ผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่ 5 ให้การต้อนรับชุดสำรวจพิเศษหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ในโอกาสเข้าสำรวจพิเศษอาวุธ กระสุน และวัตถุระเบิด สายสรรพวุธ และสายวิทยาศาสตร์ในความครอบครอง ถึงหน่วยระดับกองพัน ณ กรมรบพิเศษที่ 5 ค่ายขุนเณร โดยมีรองเสนาธิการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเป็นหัวหน้าคณะ ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย การปฏิบัติงานด้านกิจการพลเรือน กรมรบพิเศษที่ 5 จัดชุดปฏิบัติการด้านกิจการพลเรือนขุนอาสา โดยให้ความรู้เรื่องศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของกองทัพบกเพื่อประชาชนจำนวน 5 ครั้ง โดยมีประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมประมาณ 500 คน รายละเอียดตามภาพฉาย
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
กรมรบพิเศษที่ 5 ร่วมกับโรงพยาบาลลานนา จัดกิจกรรมโครงการเฝ้าระวังโรคติดเชื้อโควิด -19 โดยทำการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ให้กับกำลังพลนายทหาร นายสิบ และทหารกองประจำการ รวม 300 นาย ตามกระบวนการทางการแพทย์ หน้าลานอเนกประสงค์กองบังคับการกรมรบพิเศษที่ 5 แผนการปฏิบัติที่สำคัญในห้วงต่อไป รายละเอียดตามภาพฉาย กรมรบพิเศษที่ 5 ขอจบการบรรยายสรุปไว้เพียงเท่านี้ ครับ